สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามา ดูสวนบอนบ้านพี่เคนะคะ วันนี้พี่เคมี ไม้บอนสีสวยๆแล้วก็มีหลุดจองด้วยนะคะท่านผู้ชมมีหลุดจองด้วยนะคะ วันนี้พี่เคก็ปล่อยให้ราคาถูกนะคะ นี่เป็นเบอร์พี่เคบอนสีนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ขึ้นหน้าจอให้ดูนะ add ไลน์ได้เลย สามารถ add ไลน์ได้นะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ ถ้าท่านใดพี่เคฝากบอกว่า ถ้าพี่เคยังไม่รับสายเดี๋ยวพี่เคโทรกลับนะคะบางทีโทรไม่ทันเนาะรับสายไม่ทันนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ก็ยังมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวอยู่เนาะยังไงก็ท่านผู้ชมก็รอหน่อยนะคะ ถ้าพี่เครับสายไม่ทันเนาะค่ะเดี๋ยวป้าแมวพามาชมบอนสีนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นฮองเฮาฮองเฮานะคะท่านผู้ชมฮองเฮาไซส์นี้เลยนะคะ นี่นะพี่เคขายให้เจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นฮองเฮาที่หลุดจองนะเจ็ดสิบบาท ส่วนมีต้นนี้ต้นเล็กเอาห้าสิบบาทนะคะ พี่เคบอกขอห้าสิบบาทจ้ะ เอามาด้านนี้นะคะ เป็นตาละแม่นะคะ เป็นตาละแม่สวยๆแบบนี้เลย หลุดจอง มีหลุดจองสองกระถางนะคะท่านผู้ชมขามีหลุดจองสองกระถางนะคะตาละแม่ไซส์นี้เลยนะคะ ไซส์ใหญ่แล้วเจ็ดสิบบาทค่ะท่านผู้ชม มีสองกระถางนะคะตาละแม่กุสุมานะ ต่อมาเป็นหนุมานอมพับพานะคะท่านผู้ชมขาหนุมานอมพับพานะ เป็นหนุมานอมพับพา มีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมขามีสองกระถางนะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่เคขายให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่นะคะไซส์ใหญ่นะท่านผู้ชมขาไซส์ใหญ่นะหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเชื่อสิแล้วขายเท่าไหร่เจ็ดสิบป่ะ อ๋อเจ็ดสิบบาทนะคะป้าแมวขอโทษนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมขากระถางละเจ็ดสิบบาทนะ แล้วต่อมาด้านนี้เป็นเทพอักษราเทพอักษราลุ้นป้ายไซส์ตั้งแม่นะคะท่านผู้ชมขาไซส์ตั้งแม่นะหนึ่งร้อยบาทนะคะเพชรพันล้านเหลือสองกระถางสองกระถางนะคะท่านผู้ชมคิดกระถางละสามสิบบาทนะคะเพชรพันล้านนะคะกระถางละสามสิบบาทหนุมานจองถนน หนึ่งร้อยบาท หงสุวรรณนี่ท่านผู้ชมดูสิคะกัดสีแล้วนะห้าสิบบาทใช่ไหมห้าสิบบาทใช่ไหมคะ
ห้าสิบบาทค่ะ
แต่ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมหงเหินไซส์นี้สวยๆเลยเจ็ดสิบบาทนี่นะคะมีหงสุวรรณกายมาอยู่ต้นนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะหงสุวรรณกายนะคะหงสุวรรณกายนะคะ ราคาเดียวกันนะเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นลูกไม้อะไรคะเนี่ยสวยจังเลย ลูกไม้อะไรคะ
เมืองคอน
อันนี้เป็นลูกไม้อะไรคะ
ลูกไม้สุดสุดรักผสมเมืองคอนค่ะ
ใบเขาจะออกมาเป็นชมพูใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมกระถางละเท่าไหร่จ๊ะ กระถางละเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยมากนะคะเขาจะกัดด่างแล้วใบเขาจะออกมาเป็นชมพูนะคะท่านผู้ชมค่ะใบจะออกมาเป็นชมพูนะคะเลี้ยงเลี้ยงกลางแจ้งได้นะคะแข็งแรงนะคะอันนี้นะเป็นไม้ด่างด้วยนะคะท่านผู้ชมเป็นไม้ด่างนะเห็นนะคะใบเขาแบบนี้นะเขาจะออกชมพูนะคะ มีไม่กี่กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะมีไม่กี่กระถางนะ แล้วต่อมาเป็นผีเสื้อสมุทรนะคะผีเสื้อสมุทรเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะผีเสื้อสมุทรเจ็ดสิบบาท
ป้า
ดาวเพียงดินนี่นะคะดาวเพียงดินห้าสิบบาทท่านผู้ชมค่ะดาวเพียงดินห้าสิบบาทนะ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย อ่ะอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้เขียนว่าลูกไม้นะคะท่านผู้ชมลูกไม้ยี่สิบบาทมีกระถางเดียวนะคะ มีกระถางเดียวเนาะ
มาดูพี่แมว เจ้าของเขาเก่งนะคะแต่เก่ง
อันนี้เป็นลูกไม้สวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้สวยๆนะคะนี่ห้าสิบบาทเนาะนี่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็น ไก่อัมพันธ์ไก่อัมพันธ์ในกระถางนี้ ในกระถางนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะไก่อัมพันธ์นะ หงหยกหงหยกเจ็ดสิบบาทจ้า ท่านผู้ชมดูพระโมคคัลลาสิคะพระโมคคัลลาจะสวยมากนะคะไซส์นี้นะพระโมคคัลลานะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะพระโมคคัลลาเจ็ดสิบบาท ต่อมาเศรษฐีสุพรรณ หนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมค่ะเศรษฐีสุพรรณหนึ่งร้อยบาทนะชายชนป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลยเท่าไหร่จ๊ะ กระถางละเท่าไหร่
สองร้อยครับ
สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะสองร้อยบาทเนาะ อ่า ต้นนี้ชายชนนะคะท่านผู้ชมชายชนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น เป็นสิริพรท่านผู้ชมค่ะเป็นสิริพรใบหนึ่งนะคะนี่นะคะเป็นเป็นชายชนนะคะกระถางนี้ก็สองร้อยบาทท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะดูใบเขานะคะเป็นสิริพรใบหนึ่งนะคะต่อไปเป็นชายชนนะคะเขาผสมอันเดียวกันนะคะ อ่า ด้านนี้ เป็นรัตนสินสวยๆแบบนี้เลยเท่าไหร่คะรัตนสิน รัตนสินเท่าไหร่จ๊ะ
สองร้อยครับ
ค่ะสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะสองร้อยบาทนะคะชายชนสวยนะคะท่านผู้ชมขาสวยนะ สวยทุกกระถางเลยค่ะนี่นะคะ
แต่ละแม่
ต่อมาเป็นพริกกับเกลือท่านผู้ชมขาสวยๆเลยใบกลมสวยเลยนะคะท่านผู้ชมขาสวยทุกกระถางเลย
ครับ
มีประมาณหกเจ็ดกระถางนะคะเท่าไหร่คะกระถาง
เจ็ดสิบบาทครับ
อืมกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะโทรมาหาพี่เคได้นะคะพริกกับเกลือเจ็ดสิบบาทนะคะสวยๆเลย เดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อน อันนี้กวนอูนะคะท่านผู้ชมค่ะกวนอูนะ กวนอูสี่สิบบาทท่านผู้ชมสี่สิบบาทนะคะกวนอู ต้นนี้ชื่ออะไรอ่ะ มันเหมือนคอนบุรีนะคะท่านผู้ชมค่ะคล้ายๆคอนบุรีนะป้าแมวไม่แน่ใจนะแต่ว่าน่าจะใช่นะคอนบุรีกระถางละเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคอนบุรีนะ
ครับ
นะคะ เท้าลำไพลุ้นป้ายเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นเท้าลำไพนะคะท่านผู้ชมค่ะเท้าลำไพลุ้นป้ายนะคะออกมาสวยเลยกระถางละ กระถางละใจ
เจ็ดสิบบาทครับ
ค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะด้านนี้พี่เคบอกให้เจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะเจ็ดสิบบาททุกกระถาง
ใช่ครับ เจ็ดสิบหก
มีกวนอูนะคะกวนอูสี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชม กะละแม่กสุมาเจ็ดสิบบาท อันนี้นพเก้าเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะปีกกินนารีสวยๆเลยเจ็ดสิบบาทนี่นะคะ บอนสีสวยๆแล้วก็มีมัคควานท่านผู้ชมค่ะมัคควานนะคะเจ็ดสิบบาท นี่นะคะมีสองต้นนะมัคควานมีสองต้นนะคะท่านผู้ชมค่ะอ๋อนี่ไงป้าแมวเจอชื่อแล้ว
ครับ นี่นี่
ต้นนี้ชื่อรัตนบุรีนี่นะคะท่านผู้ชม
รัตนบุรีอ่า
รัตนบุรีนะคะท่านผู้ชมค่ะรัตนบุรีนะ
ครับอัน อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะพี่
ใช่ใช่อันเดียวกันนี่นะคะป้ายนะท่านผู้ชม
รัตนบุรี
รัตนบุรีนะคะ
นะตั้ง
นี่นะคะ รัตนบุรีหนึ่งร้อยบาทนี่นะคะ
ครับ
อ้าว นี่ก็รัตนบุรีสวยๆเลย
ใช่ครับ
ต่อมาเป็นชายชนโอ้โหชายชนไซส์ ตั้งแม่เลยท่านผู้ชมค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบครับ ถูกมาก
ขายเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทนะคะ
ใช่ครับถูกมาก
ไซส์ใหญ่ไซส์เบ้อเร่อเลย ค่ะชายชนนะคะท่านผู้ชมค่ะชายชนนะคะลุ้นป้ายนะลุ้นป้ายนะคะเจ็ดสิบบาททุกกระถางเลยท่านผู้ชมดูใบสิคะใบเขาเบ้อเร่อเลยใหญ่ทุก
นี่รัตนบุรี
ใบเลยค่ะไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเป็นบอนสีบ้านพี่เคนะคะสวยๆท่านผู้ชมสามารถโทรมาถามพี่เคได้นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะหลุดจองฮองเฮาสวยๆเลยนะคะฮองเฮาสวยๆเลยนะจ๊ะ
ฮัลโหล
นี่นะคะป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีของบ้านพี่เคนะคะท่านผู้ชมค่ะพี่เคก็จะพยายามเอาบอนสีสวยๆ ไม้แยกหน่อไม้ผ่าหัวมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมจ๋าอ่ะมีปีกกินรีอยู่สองกระถางนะคะปีกกินรีมีสองกระถางนะกระถางละเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ
แล้วตัวไหนยก เดี๋ยวดูดิ ตัวแรกตัวแรกยกเบส
นี่นะคะสวยๆนะ ค่ะป้าแมวขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะนี่เป็นเบอร์พี่เคนะคะท่านผู้ชม
ใช่ตัวแรกยกเบส อันนี้อันนี้รถใครรถใครรถก๊อฟเหรอ
เบอร์พี่เคบอนสีนะจ๊ะสวัสดีจ้า
ถ้าก๊อฟทำทำทำ